เรียนยอกเขาเลย
เออ นั่นนั่นนั่นเรียนแล้ว เรียนอ้อมรถอีรถอีรถ เห็นไหมเห็นนมจวงไหม ยุ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เอ้า
เอ้ยมานี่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 
ยันยัน
ทันมาได้ทันไหม
เร็วเนี่ย โอ้สวยสวย เขาสวย เออสวย
จอย
มงกุฎมงกุฎ มงกุฎมงกุฎ เก้าอี้ค่ะอันนี้เขาเก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้
ติ้งติ้งติ้ง
นี่เก้าอี้เก้าอี้
เห็นอะ
เก้าอี้นั่ง
เรียนน้ำอาถือแต่เกือบ
เออเออ
คันเรียนน้ำคันเรียนน้ำไอ้จวงสิเรียนอะไร
โอเค อันนั้นนั่งลงค่ะนั่งนั่งสวยๆนั่งลงสินั่งสวยๆ
นั่งค่ะ
เอ้ยแล้วก็ตบมือ
ตบมือเก่งจังเลยค่ะ
สวยจังเลย เก่งจังเลย
อันนี้ของน้องเพชรอันนี้ของน้องพลอย
นี่มาค่ะเออสวยค่ะสวยอันนี้สวยอันนี้ก็สวย อันนี้เก้าอี้ค่ะ นี่เก้าอี้นะคะอันนี้มงกุฎ อืม
จ้า
โอเคโอ้ย
ยืน
เขาให้ยืนนะคะเขาให้นั่งนะคะ เขาให้นั่งนะคะ